พรมรถ 6D เต็มคัน 555 Infinity สั่งพรมรถมาใหม่ครับ นี่เป็นพรม 6D เลยครับ เต็มคันนะครับ ผม SUV รุ่นใหญ่นะครับ ก็จัดมาเต็มเลย เรามาดูกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไง มาดูครับมาดูนี่ผลงานเห็นไหมเป็นหนังหมดเลย นี่โอ้กี่ชิ้นอะไรยังไงมันไงเดี๋ยวแผ่ให้ดูแป๊บหนึ่งโอ้โหดีครับกี่แผ่นเนี่ยรถคันหนึ่งนี่มีพรมเยอะขนาดนี้เลยเหรอครับซึ่งถ้าเกิดใครซื้อมาติดตั้งแล้วกลัวไม่เป็นไม่ต้องห่วงนะครับเขามีวิธีการติดตั้งให้บอกหมดเลยครับเราดูและทำตามได้เลยนะครับแต่วันนี้ผมก็ติดตั้งให้ดูด้วยนะตรงนี้ครับผมเขาบอก5ชั้นเลยนะมีแบบมีหนังมีฟองน้ำผ้ารองโฟมกันลื่นอะไรโอ้โหเป็นแบบ5ชั้นเลยครับตัวนี้ นะเดี๋ยวเราขอเวลาศึกษาแป๊บนึงเดี๋ยวเราไปติดรถกันดีกว่านะครับก็ต้องบอกว่าง่ายมากๆครับดีตรงนี้เห็นไหมครับ มันมีตีนตุ๊กแกอยู่ทั้งหมดเลยครับเราก็แค่วางลงไปบนรถแล้วก็ให้มันตรงกันแค่นั้นจบเลยง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ พอวางตรงปุ๊บมันมาติดตุ๊กแกครับแล้วก็กดกดกดเข้าไป กึบกึบกึบ นี่นะแค่นี้เอง เดี๋ยวขอทดสอบก่อน
โอ้โห
โห
เลยยายดัก
ถอดรองเท้าขึ้นรถด้วยนะ อะไรประมาณนี้นะครับถ้าเกิดเรามีใยดักฝุ่นมีอะไรแล้วก็เอามาใส่เพิ่มเติมได้อีกเลยด้วยใยดักฝุ่นผมก็มีแล้วครับวางไปได้เลย ครับ ประมาณนี้นะครับคือตรงนี้มันก็จะช่วยดักฝุ่นเราพวกเศษหินเศษหญ้าเศษอะไรเงี้ยจะอยู่บนนี้นะครับแล้วเกิดเผื่อบางทีมีอะไรหล่นไปมันก็จะอยู่แค่บนหนังตรงนี้บนพรมตรงนี้มันก็ไม่เลอะลงไปถึงใต้ตัวรถมันรักษาง่ายครับทำความสะอาดง่ายนะอันนี้มันก็ยกแบบล้างได้เลยอย่างนี้ดีมากทีนี้ก็ทำให้ครบรอบคันเลยเพราะอย่างที่เห็นไปเยอะมากใส่มันเยอะใส่มันเต็มให้หมดไปเลยนะครับ อยู่สูงกว่าตัวผมอีกมา อันนี้ต้องใช้ความปราณีตในการติดหน่อยนึง สื่อนี้ครับถ้าเป็นรถ SUV รุ่นใหญ่แบบผมอย่างเงี้ยมันจะยากนิดนึงในแถว 2 กับแถว 3 นะครับเพราะว่ามันจะมีแบบซอกเยอะอย่างเช่นอย่างเงี้ยแถว 2 นะครับต้องสอดไปข้างหน้าใต้เบาะข้างๆคนขับและเบาะคนขับรวมไปถึงใต้เบาะตัวเองแล้วก็ด้านข้างซอกๆทั้งหมดเลยนะครับมันทำให้อาจจะ ติดยากนิดนึงต้องค่อยๆครับค่อยๆไล่ทีละจุดกดกดไล่จุดกดไปเรื่อยๆทั้งสองข้างครับเริ่มซ้ายก่อนแล้วก็พาดกลางแล้วก็ไปขวาแล้วมันก็ต้องแบบสอดเข้าทั้งหมดเลยมันอาจจะต้องใช้ความปราณีตนิดหนึ่งนะครับแต่ไม่ได้ยากเกินไปที่จะทำไม่ได้นะครับทำได้ทุกคนแน่นอนค่อยๆทำค่อยๆวางค่อยๆกดเรื่อยๆเก็บทีละมุมทีละจุดเดี๋ยวก็ได้เองนะครับทั้งแถว2และแถว3เลยเดี๋ยวแถว3ก็เหมือนกันนะครับมันก็จะมีบางส่วนเดี๋ยวผมค่อยบอกต่ออีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับตรงนี้ในแถว2ก็พยายามหน่อยนะครับถ้าเกิดเพื่อนซื้อไปนะครับ เสร็จแล้วก็วางพรมดักฝุ่นลงไปเหมือนเดิมง่ายๆแค่นี้เลยครับ ดูของอันนี้นะครับถ้าเป็นปกติอันอื่นทั่วไปนะบางทีมันจะมีแค่ตรงนี้ แค่วางรองตรงกลางเฉยๆแต่ดูนี่นะครับไอ้ตรงแผ่นใหญ่ๆนี่คือสอดเข้าไปใต้เบาะนะครับนี่ว่าเต็มคันจริงๆอ่ะสอดเข้าไปใต้เบาะทุกช่องว่างสอดเนี่ยตามข้างๆเขาทำล็อกไว้ให้หมดสำหรับเข้าเนี่ยตามพวกนูนๆเนินๆได้หมดเลยเนี่ยโอ้โห ยอดยอดยอดเต็มคันแบบเต็มจริงๆอ่ะกะไม่ให้เหลือที่ว่างเลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับมาเรามาไล่ดูรอบคันกันอันนี้ข้างหน้านะครับข้างๆนู่นเหมือนกันไม่เป็นไรมาดูข้างหลังนี่ ปั๊บฟูเห็นไหมมาเต็มซอกว่างนี่หมดเลยนะครับเท่านั้นไม่พอแถว3เดี๋ยวไปดู
ถือเข้าไป ถืออ่ะ
นี่ มันจะมีตัวเบาะหลังนี้ด้วยแล้วก็ที่พื้นด้วยแล้วที่พื้นสอดเข้าร่องทั้งหมดเลยสอดเข้าสอดเข้าหมดเลยหลังนี้ก็มีเห็นไหมนี่โอ้โหเต็มครับเต็มทีนี้มาด้านหลัง ครับโอ้โหเต็มคันจริงๆครับไม่เหลือช่องว่างไม่เหลือแบบไอ้ตรงที่เป็นอย่างนี้ให้เราเห็นเลยนี่ครับปิดเต็มรอบคันจริง นี่แหละครับทำให้รถเราดูพรีเมียมมากขึ้นเห็นไหมมองไปเฮ้ยดูเหมือนรถแพงเลยอ่ะจริงๆไม่ใช่มันแค่ออปชั่นเสริมข้างในเฉยๆนะครับยังไงถ้าสนใจผมให้ลิงก์สินค้าไว้ใต้วิดีโอแล้วกันนะครับก็ไปดูกันได้มีหลายสีหลายลายให้เลือกเลยนะครับแล้วก็มีใยดักฝุ่นอะไรเงี้ยก็มีลองดูได้นะครับมีให้เพื่อนเลือกตามที่ตรงกับรถของตัวเองได้เลยนะโอเคงั้นเจอกันวิดีโอหน้านะครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับถ้าเกิดมีของดีๆเจ๋งๆแปลกๆใหม่ๆแบบนี้ผมจะมาให้เพื่อนได้รู้จักแน่นอนครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ โอ้ยนอนได้เลยเนี่ย